สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนวิภาวดีฝั่งขาออกนะครับ ด้านหน้ากรมดุริยางค์ทหารบก ด้านซ้ายก็เป็นโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ในส่วนด้านขวาของผมนะครับ รถยนต์ก็วิ่งมาจากแยกดินแดง คลิปนี้ก็จะพามาดูความคืบหน้าการก่อสร้างสถานีดินแดง โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ ตัวสถานีก็ตั้งอยู่ใต้ถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้าบริเวณด้านหน้าสวนป่าวิภาวดี ตรงนี้ก็เป็นทางเท้าริมถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ก็เพิ่งปรับปรุงไปได้ไม่นานนะ บริเวณด้านหน้ากรมดุริยางค์ทหารบกโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ทางรฟม.นะครับ ก็แจ้งขยายเวลาปิดเบี่ยงการจราจร สี่ ช่องจราจร ชิดทางเท้า ช่องทางคู่ขนานบนถนนวิภาวดีรังสิต บริเวณด้านหน้าสวนป่าวิภาวดีรังสิต เพื่อดำเนินงานก่อสร้างกำแพงกันดิน สถานีดินแดง ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยจะทำการปิดเบี่ยงนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็มีผลทำให้ถนนวิภาวดีรังสิต ช่องทางคู่ขนาน บริเวณที่ปิดเบี่ยง ฝั่งมุ่งหน้าถนนราชปรารภ สามารถสัญจรได้ สี่ ช่องจราจร หากไม่มีความจำเป็นนะครับ ก็โปรดหลีกเลี่ยงเส้นทาง ล่าสุดขณะนี้กำลังดำเนินงานก่อสร้างกำแพงกันดินของสถานีดินแดงตอนนี้ผมยืนอยู่บนสะพานลอยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดก่อสร้างสถานีดินแดง โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์นะครับ ไปศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงก่อสร้างกำแพงกันดิน สำหรับความก้าวหน้างานก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ณ สิ้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด งานโยธาตอนนี้ทำไปได้ สิบเจ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ งานระบบไฟฟ้า หกจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมความก้าวหน้า สิบหกจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้านล่างก็เป็นถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ในด้านฝั่งขาเข้านะ ตรงนี้ จะเป็นด้านหน้า บริเวณสวนป่านะครับ สถานีดินแดงรูปแบบก็เป็นสถานีแบบใต้ดิน ตั้งอยู่ใต้ถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้า ก็คืออยู่ด้านหน้าสวนป่าวิภาวดี ตรงข้ามโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ก็มีทางขึ้นลงทั้งหมด สี่ จุดดังนี้ จุดที่หนึ่ง ริมถนนวิภาวดีรังสิต หน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึก จุดที่สอง ริมถนนวิภาวดีรังสิต หน้ากรมดุริยางค์ทหารบก จุดที่สาม ริมถนนวิภาวดีรังสิต บริเวณสวนป่าวิภาวดีรังสิต ใกล้ศาลาว่าการกรุงเทพสอง จุดที่สี่นะครับ ก็อยู่ริมถนนวิภาวดีรังสิต ฝั่งมิตรไมตรีซอยสอง โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ก็จะมีแนวเส้นทางเริ่มต้นที่สถานีบางขุนนนท์ ซึ่งเป็นอุโมงค์ใต้ดินวิ่งไปยังโรงพยาบาลศิริราช บริเวณสถานีศิริราช จากนั้นนะครับจึงลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยา ขนานไปกับสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า ลอดใต้พื้นที่ถนนราชดำเนิน ผ่านสนามหลวง ผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็เบี่ยงแนวเส้นทางไปตามแนวถนนหลานหลวงจนถึงแยกยมราช จากนั้นนะครับ เลี้ยวขวาไปตามถนนเพชรบุรีจนถึงสี่แยกประตูน้ำ แล้วเลี้ยวซ้ายลอดใต้ถนนราชปรารภตรงไปถึงสามเหลี่ยมดินแดง แล้วเลี้ยวขวาไปตามถนนดินแดง หลังจากนั้นจึงเลี้ยวซ้ายตามถนนวิภาวดีรังสิต แล้วเลี้ยวขวาผ่านกรุงเทพมหานครสอง จากนั้นเบี่ยงขวาลอดผ่านชุมชนประชาสงเคราะห์ไปยังสถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย มีจำนวนทั้งหมดนะครับ สิบสอง สถานี ก็เป็นสถานีแบบใต้ดินทั้งหมด มีแผนเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จากสถานี ดินแดงนะครับ ถัดไปก็จะเป็นสถานีประชาสงเคราะห์ แล้วก็สถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ ขณะนี้นะครับงานก่อสร้าง ตั้งแต่ช่วงสถานีบางขุนนนท์นะ ตอนนี้ก็มาถึงสถานีดินแดงนะครับ ในส่วนสถานี ประชาสงเคราะห์ ก็ยังไม่มีการก่อสร้างนะครับเนื่องจากอยู่ระหว่าง
โรงเรียนทหารผ่านศึก
การเวนคืนพื้นที่นะครับ ยังไงแล้วหากมีความคืบหน้านะครับสถานีประชาสงเคราะห์นะครับยังไงผมติดตามมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมแน่นอนนะครับขณะนี้ก็ยังไม่เริ่มงานอะไรนะ เดี๋ยวเขามีการเริ่มงานนะครับเคลียร์พื้นที่เดี๋ยวผมจะเข้าไปนำคลิปมาฝากท่านผู้ชมนะครับหลายท่านก็ถามกันเข้ามานะ คลิปนี้ก็พามาชมนะครับสถานีดินแดงโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง วี พี มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ